ใครบ้างในตอนนี้ที่ไม่สามารถทำอะไรคนเดียวได้ อยู่คนเดียวได้ ไม่ว่าจะไปร้านอาหาร ไปช้อปปิ้ง เดินทางคนเดียว คุณก็ต้องมีเพื่อนที่จะเดินทางไปด้วย ใช่ค่ะ การเดินทางมีเพื่อนที่ไปด้วย เราจะรู้สึกปลอดภัยกับชีวิต เราก็จะรู้สึกว่ามีคนช่วยตัดสินใจ หรือเรารู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างๆ จะมีความอบอุ่นปลอดภัยมากกว่า แต่ถ้าหากว่าวันนี้เราอยากเป็นผู้หญิงที่เติบโตได้ บางครั้งการมีเพื่อนเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าการที่เราได้อยู่กับตัวเองบ้าง ใช้ความคิดความสามารถด้วยตัวเราเอง เรื่องนี้สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เราสามารถได้อยู่กับตัวเราเองได้บ้าง อาจจะเป็นการเดินทางไปต่างจังหวัดสักวันหนึ่ง เราอาจจะขับรถไปคนเดียวก็ยังรู้สึกกังวลกับการเดินทาง เราลองนั่งรถทัวร์แล้วมีเพื่อนร่วมทางไปด้วย การที่เรานั่งรถคนเดียวแล้วเราไม่ได้รู้จักใคร มันทำให้เรารู้สึกว่ามีเพื่อน แต่เราก็เดินทางคนเดียว มันยังมีความรู้สึกว่าเรามีเพื่อนอยู่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรารู้สึกแบบนี้แล้วเราเดินทางคนเดียว ทำให้เราเนี่ยเติบโตได้ด้วย เพราะว่าเราจะต้องตัดสินใจโดยที่เราไม่ต้องถามใคร การตัดสินใจแบบนี้แหละ จะทำให้เราเติบโต การตัดสินใจเองคนเดียว ทำให้เราอาจจะเกิดความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง กับงานที่เราทำ กับชีวิตที่เรากำลังเดินก้าวต่อไป ข้อดีของการอยู่กับตัวเองจะทำให้เราเกิดความคิดที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองได้ ดังนั้นสิ่งที่อยู่คนเดียวบางครั้งเราต้องฝึกฝนที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง ตัดสินใจที่จะเดินต่อไป เราโดยที่ไม่จำเป็นต้องรอใครมาช่วยตัดสินใจ การที่จะทำให้เราเติบโต ต้องการอะไรได้ ตัดสินใจด้วยตัวเอง โดยการลองเดินทางด้วยตัวคุณเอง คนเดียว แล้วคุณจะพบความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวคุณ